สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับสาวญ้อสกลนะคะ วันนี้ พามากินข้าวนอกบ้านค่ะ มากินอยู่นา ตำบักหุ่ง มาเด้อ แซ่บๆ เหมือนกัน แล้วก็อะไรนี่ ซุปหน่อไม้พี่น้อง มาจ้า ตำกินเองนะคะ ผู้ใดเป็นคนตำ
เออ ตำ
น้องสะใภ้ตำ มาจ้ะ อร่อย
อย่าดึง อย่าดึง
น้อง สงสัยคนตำเขามีความรัก หวานเป็นตาหน่าย
ใส่น้ำตาลอีก
เขาต้องเข้าใจเลยพี่น้องเอ้ย วัยรุ่น เขาจะกินออกหวานๆ เปรี้ยวๆ แซ่บอยู่ พี่จีว่าบ่มีกิน มาเด้อ มาเด้อ มะนาวหวานเนาะ อร่อย แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า